รถหล่อสุราษฎร์ธานีนะผม ก็ตอนนี้จอดอยู่ที่บขสสุราษฎร์ธานีครับผม ถ้าภาพสั่นหรือภาพไม่ชัดผมขออภัยด้วยนะ ก็มีชัยยะทเวลนะผม แล้วก็ ธงชัยทัวร์นะผม ก็เป็นรถสุราษฎร์นะผม นี่ก็ นัท ชนไหมผม ถ้าว่าผมอ่านชื่อผิดผมขออภัยนะผม ถ้าภาพไม่ชัดหรือผมถ่ายแค่ไปผมขออภัยด้วยนะครับ นี่ก็เป็นรถสุราษฎร์นะผม รถ โอลวันนะผม ถ้าว่าผมอ่านชื่อผิด ขออภัยด้วยนะครับ ก็รถเพิ่งเสร็จจากวิ่งงานนะผม ก็มาจอดพักรถอยู่ครับ ครับ เอาเลยครับ เอาเลยครับ ผมกินแล้วครับ